สวัสดีครับสำหรับสมาชิก Dropship ทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางในการวางแผนเพื่อสร้างรายได้ ในส่วนของการซื้อกินซื้อใช้ผ่านระบบ Dropship ตัวอย่างเช่น สมมติว่าวันนี้เราวางแผนในการที่จะซื้อสินค้าตัวหนึ่งใช้ ผมเชื่อว่าทุกครอบครัวก็หนีไม่พ้นที่จะต้องมีการซักผ้าในแต่ละวันหรือแต่ละรอบสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ Power Wash Nano เป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะซึ่งสามารถที่จะใช้ซักผ่านเครื่องหรือผ่านมือก็ตาม เป็นผงซักฟอก เรียกว่าสูตรเข้มข้นนาโนเลยนะฮะ ราคาสมาชิกอยู่ที่ 189 บาท 70 PV นะฮะเราจะได้รับส่วนลดทันทีเลยนะครับ ก็คือ 14 บาท นะครับ20ก็เรียกว่า 20% ของ PV นะนั่นหมายถึงว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะในเรื่องของการซื้อราคา จากที่เป็นราคาสมาชิกแล้วนะครับ ก็ยังได้ส่วนลดเพิ่มอีกส่วนหนึ่งนะฮะจากนั้นถ้าเรามีการวางแผนขยายองค์กรที่เรียกว่า Consumer Organized Income ก็จะเป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นจากองค์กรที่ทุกคนเข้ามาซื้อก็ได้สินค้าดีไปใช้ แล้วก็ได้ส่วนลด 20% ของ PV ด้วย จะได้ 4% นะฮะต่อระดับชั้น คิดเป็นตัวเลขเลยนะครับ ก็คือประมาณ 2.8 บาทนะฮะแล้วส่วนสุดท้ายก็คือข้อหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า ตัว Consult Team Income นะฮะก็คือเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นจากการที่เราเชิญชวนผู้บริโภคคนใดก็ตามที่เข้ามาแล้วเกิดรายได้ในส่วนของ Consumer Organized Income นะเราจะได้ด้วย 100% นั่นเองนะซึ่งถือได้ว่าแผนรายได้ที่เราคำนวณออกมานั่นคือ ทุกคนสามารถสร้างรายได้ Infinity นะฮะไม่มีการสิ้นสุด ถ้าวันนี้เรามีการแนะนำคนเข้ามาใหม่ แล้วก็คนนั้นก็มีการขยายองค์กรไป แล้วก็รับรายได้ 100% ของคนที่เราแนะนำ